โรงแรม
อุปกรณ์สำนักงานหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงานบ้างหรือไม่นะคะ
โรงแรมเพื่อการท่องเที่ยว
ในเรื่องความก้าวหน้านะคะ
หาดใหญ่
ความก้าวหน้าเนี่ย ตำแหน่งงานที่พนักงานมหาวิทยาลัยปฏิบัติงานอยู่เนี่ยมีความ ทัดเทียมกับตำแหน่งอื่นในสถาบันเดียวกัน ในสถาบันเดียวกันหรือสถาบันอื่นหรือไม่นะคะในโอกาสที่จะ ได้การพูดถึงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการทำตำแหน่งทางวิชาการอย่างเงี้ยนะคะมีความเท่าเทียมกันหรือไม่ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันกัน ในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับคุณภาพที่เหลือในอีกสามด้านนะคะที่อยู่ที่ ไปเก็บข้อมูลมาแล้ว มีผลอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ก็ได้แก่กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของทางมหาวิทยาลัยซึ่งตัวนี้คือผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่เขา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 บอกว่ากฎระเบียบข้อบังคับในการปฏิบัติงานของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีมากเกินไปทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันมันด้อยมันไม่ใช่ไม่ด้อยมันน้อยก็คือความสำเร็จของงานเนี่ยมันช้าเราไม่สามารถที่จะไป ทำให้มันประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะคะ อันดับที่อันดับที่สองก็คือความสมดุลนะคะ
มันไม่เหมือน ฝรั่ง ฝรั่งก็มี
ความสมดุลนี้ที่นี้ก็หมายถึงความสมดุลระหว่างชีวิต
ผมผมทำงาน
กับการทำงานนะคะ
ฝรั่งประมาณ
อย่างเช่น
ไม่ต่ำกว่าหกเดือน ตอนนี้ผมสอง
นัก
กันมา
พนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความพอใจกับระยะเวลาในการทำงานของตนเองหรือไม่
แม่งเขาด่ากันที่ไหน
หรือถ้าเกิดว่าเราได้จะต้องมีหน้าที่ต้องทำงานแบบนอกเวลาราชการ นอกเวลาราชการนะคะ เอ่อ เราสามารถที่จะตัดความกังวลเหล่านั้นไปได้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกพวกนี้มันจะส่งผลต่อ สภาพจิตใจทำให้กระทบต่อการทำงานของเราอะนะคะ สำหรับผลการวิจัยนะคะ ผลการวิจัยเนี่ย ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตในการทำงานพบว่า เพศอายุสถานภาพระดับการศึกษาตำแหน่งอัตราค่าจ้างอายุการทำงานพวกนี้ค่ะ มีคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ไม่แตกต่างกันซึ่งไปสอดคล้องกับผลงานวิจัยของบุญศิราปั่นทองนะคะที่ศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพชีวิตกับผลการปฏิบัติงานของบุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะคะ และสอดคล้องกับผลงานวิจัยของคุณบานชื่นทาจันทร์นะคะที่ได้ศึกษาเรื่องคุณภาพชีวิตการทำงานของข้าราชการสายขอและสายคอของมหาวิทยาลัยวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่พบว่ามีคุณภาพชีวิตที่ไม่แตกต่างกันค่ะ จะจบแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ผลงานวิจัยจากผลงานวิจัยที่ได้นะคะก็ได้ได้ข้อค้นพบที่สามารถที่ที่คิดว่าจะนำไปเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้สี่ข้อด้วยกันนะคะคือในเรื่องของ
ดู
การการลดขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะเพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็วในการปฏิบัติงานและติดตามประสานกับฝ่ายอื่นๆมหาวิทยาลัยควรจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็นและสะท้อนถึงปัญหาในการปฏิบัติงาน
ให้โลจิสติกมา แล้วงบประมาณของ ค่าอาหารก็ ต้อง ลดลงประหยัด เมื่อก่อนนี้ออกไปพาอาจารย์วิเศษไปกินข้าว ตอนนี้ไม่ได้
มหาวิทยาลัยควรส่งเสริมการสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมในการผ่อนคลายความตึงเครียดในขณะการปฏิบัติงานและมหาวิทยาลัยควรจัดสวัสดิการที่นอกเหนือจากสวัสดิการพนักงานมหาวิทยาลัยเช่นสวัสดิการ
สั่งอาหารจาน
นอกเหนือจากประกันสังคมอะค่ะอย่างเช่นการให้โบนัสประจำปีหรือว่าการให้รางวัล พนักงานสำหรับพนักงานดีเด่น ในแต่ละส่วนงานนะคะ ซึ่งในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยพนักงานมหาลัยเนี่ยแต่ละคนนะคะเขาจะถูกจะถูกประเมินการทำงาน ด้วย ดูจากภาระงานประจำแล้วก็ผลงานผลงานของของของผู้ปฏิบัติงาน ถ้าใครมีระดับคะแนนคือคือของคณะเนี่ยค่ะไปรวมกับ ที่มหาวิทยาลัยเขา คำนวณให้นะคะคือถ้าอยู่ในระดับดีมาก อย่างอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะได้เกิดความ
ศึกษาไม่ใช่ธุรกิจ
กระตือรือร้นในการทำงานใช่แล้วก็อยากอยากจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีถ้าเกิดว่าเขาได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆเหล่านี้ค่ะ
อ่า
จบแล้วค่ะ
เอาละ เอาละอ้าวมีท่านผู้ใดจะถามนักศึกษาจะถามไหม อาจารย์ซันนี่จะถามไหม
อาจารย์ซันนี่
อาจารย์ซันนี่อาจารย์ซันนี่ถาม
อาจารย์คะ
ขอขอคุยนิดเดียว
เยอะๆเลย เออเอา
งานวิจัยชิ้นนี้นะคะมีดรกันนาสวีเป็นที่ปรึกษา
ถามเยอะๆเลย
เอ่อ คุณคุณกฤตนัทคะ
ค่ะ
เวลาคุณทำงานวิจัยเนี่ย คุณคุณใช้ใจด้วยหรือเปล่า <laughs> จริงๆเนี่ยไม่ไม่มีอะไรค่ะ จะขอชมนะคะ จริงๆว่าเป็นงานชิ้นแรกของของ น้องอุ๋ยนะคะ
ค่ะ
ก็ทำได้นี่ไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
<laughs> คือพูดมากไม่ได้เพราะเขาแบล็กเมล์ไว้นะคะ <laughs> แต่ขอชมนะคะว่าในภาพรวมเนี่ย เรา happy มากนะคะที่ที่คุณกฤษณะทำได้ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้น keep walking นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ Johnnie Walker นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ไอประโยคหลังนี่ผมชอบมากเลยนะ
อาจารย์ไปด้วย
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสอน BA Maejo
ขอคำแนะนำขอคำแนะนำหน่อยค่ะ
บริหารศาสตร์ทั้งวัน ทีนี้นะ ไอชื่อนี่เป็น quality of work life ได้ไหม life of at work กับ คิว ดับเบิลยู แอล ไหมก็เป็นไปได้นะ แต่ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ความหมายเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เนาะทีนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตตำแหน่งนักวิชาการศึกษาเนี่ยนะ
ค่ะ
อืมมันคือเรา definition ไว้อย่างชัดเจนเนาะใช่ไหม
ค่ะ
คือคือใครนะเมื่อกี้ miss ไป
เนาะก็เป็นเอ่อบุคบุคลากรของมหาลัยอะค่ะที่ได้รับการสอบเข้ามาแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นให้อยู่ในตำแหน่งนักวิชาการศึกษา
อืม อืม อืม
ค่ะ